วันนี้ก็จะนำเมนูนะคะ Pasta aglio e olio นะคะ หรือว่าพาสต้าซอส ที่ใช้เฉพาะน้ำมันมะกอกแล้วก็ กระเทียมนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำอุปกรณ์ค่ะ วันนี้เราใช้พาสต้าคือเป็นเส้นสปาเกตตี้นะคะ สปาเกตตี้ที่เป็นเส้นแห้ง แล้วก็จะมีน้ำมันมะกอกเช่นเดิมค่ะ แล้วก็มีเกลือ มีพริกไทยดำนะคะ แล้วก็ อุปกรณ์ต่างๆนี่ปกติพี่พรรณีที่จะเตรียมไว้ให้เรียบร้อย มีพริกนะคะ พริกที่เป็นพริกผงที่เรา หั่นไว้นะคะ แล้วก็จะมีพาซิลี่นะคะ แล้วก็จะมี พาร์เมซอนชีสที่หั่นเป็นฝอยๆนะคะ แล้วก็วันนี้พิเศษหน่อยนึงก็จะใส่ มะกอกทั้งดำแล้วก็มะกอกเขียวนะคะ แล้วก็วันนี้ลูกสาวขอมาบอกว่าไอ้ที่แม่ช่วยใส่กุ้งให้หน่อย ที่จริงกุ้งมันไม่อยู่ในเมนูนี้ คือในเครื่องประกอบนี้นะคะ ส่วนกระเทียมนี้ใส่อย่างมากๆเลย เพราะว่า คำว่า aglio นี่ก็แปลว่ากระเทียมนะคะ ส่วนว่า olio ก็คือน้ำมันมะกอกค่ะ ขั้นแรกนี้ก็คือเราจะช่วงที่เราต้มน้ำเพื่อที่จะต้มเส้นพาสต้านะคะ หรือเส้นสปาเกตตี้เราก็จะเอา นี่ค่ะกุ้งนะคะมาผัดกับน้ำมันมะกอกนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะ เตรียมไว้เพื่อที่จะใส่ข้างหน้าใส่หน้าพาสต้านะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะนำมันมะกอกมาตำเอามา ผัดรวมกันกับ กระเทียมนะคะ ส่วนกระเทียมนี่จะหั่นเล็กๆ แล้วก็เอามาผัด ตอนนี้เราใช้ไฟขนาด กลางนะคะ คือไม่ให้ร้อนมาก แล้วก็จะ ให้อยู่กำลังพอดี เพราะว่า จุดประสงค์คือไม่อยากจะให้นะ ตัว กระเทียมนี่ค่ะ มัน ไหม้แล้วมันจะไม่ได้ คือไม่อยากจะให้มี รสขมนะคะ อันนี้ขั้นตอนนี้ตัวเองก็คือแบบผัดเร็วหน่อยนึง ก็เลยต้องพักเอาออกมาจากเตาหน่อยนึง แล้วหลังจากนั้นก็ใส่พริกลงไปค่ะ บ้านเรานี่ไม่ว่าจะเป็นสปาเกตตี้หรือพาสต้าหรืออะไรเราก็จะใส่พริกลงไปเพราะเราชอบนะคะ อันนี้มันเป็นความชอบส่วนตัว เราคือไม่ได้มีกฎตายตัว แต่ถ้าเป็นอิตาลีเห็นเขาคงจะร้องบอก no no เลยแหละ แต่ทีนี้เราชอบของเราอย่างนี้ แล้วก็หลังจากนั้นเอาเครื่องมาผัดกันนะคะ ก็จะเป็นเอามะกอกที่เราหั่นไว้นะคะ มาผสมรวมกัน แล้วก็เครื่องปรุงอื่นๆ ก็จะเป็นพวก ก็ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นเกลือ เป็นกา พริกไทยดำนะคะ แล้วก็เอามาผสมกัน ขั้นตอนนี้นี่เราก็คอยเส้นสปาเกตตี้หรือเส้นพาสต้าอยู่นะคะ เพราะว่าอันที่จริงเนี้ย สปาเกตตี้นี่ไม่จำเป็นต้อง ต้มให้สุก ถ้าในแพ็กเกจเขาบอกว่าให้ต้ม 10 นาทีเราต้มแค่ 8 นาทีพอนะคะ คือให้แค่ al dente เพราะยังไงเสียเราเอามาผสมกับน้ำมันที่เราเตรียมไว้แล้วเนี่ย หรือว่าเครื่องปรุงที่เราเตรียมไว้แล้วเนี่ย มันก็ยังมีการคือก็ยังสุกต่ออยู่นะคะ เพราะฉะนั้นนี่ก็คือให้แค่ al dente ให้แบบกำลังกรุบๆนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอเรามาผสมกับเครื่องนี่มันก็กำลังพอดีเลยละค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็พอเส้นพาสต้าหรือเส้นสปาเกตตี้เสร็จนะคะ เราก็จะเอาพาสต้านี่มาผสมกับน้ำมันมะกอกแล้วก็ ตัว กระเทียมนะคะ แล้วก็เครื่องปรุงต่างๆที่เราผสมกันไว้ก่อนหน้าโน้นนี่ค่ะ เอามาผสมรวมกันนะคะ แล้วก็ จะคนผสมกันหลังจากตรงนี้ไป <coughs> เพื่อนๆจะสั่งที่ติดตามก็จะสังเกตว่าบ้านเรานี่ พาสต้าหรือสปาเกตตี้นี่เราทานเป็นประจำเพราะตัวเองเป็นคนชอบแล้วก็ทั้งครอบครัวเลยนะคะ เป็นอะไรที่ มันทำง่ายค่ะ อุปกรณ์ไม่จำเป็นอะไรต้องมากมาย แล้วก็คือแบบว่าขั้นตอนมันไม่เยอะนะคะ แล้วก็ทำแค่จานเดียวจบ เพราะว่าไม่ต้องมีอาหารที่แบบอาหารอื่นมา เพราะว่าพาสต้ากับสปาเกตตี้นี่ทานแล้วมันทำให้เรามีความรู้สึกว่าอิ่มนะคะ ทีนี้พอเราผสมเครื่องทุกอย่างรวมกันแล้วเราหลังจากนั้นก็จะใส่ พาร์เมซอนชีสที่เราหั่นไว้แล้วนะคะ ก็ใครชอบมากก็ใส่มาก ใครชอบน้อยก็ใส่น้อยนะคะ ส่วนตัวเองนี่ก็ใส่เต็มที่เลย แล้วก็ มาผสมเครื่องรวมกันนะคะ ตรงนี้นี่เกลือไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เพราะว่าในนั้น ในชีสมันก็มีเกลือ คือมันก็เค็มอยู่แล้วนะคะ ยังไงก็ทำไปถ้าเผื่อไม่มั่นใจยังไงก็ชิมก่อนนะคะ แล้วก็เผื่อจะก่อนที่จะเติมอย่างอื่น พอเสร็จแล้วเราก็จะใส่ พาสลีย์นะคะ ที่เราหั่นเป็นฝอยๆไว้เพื่อที่จะเพิ่มรสชาติแล้วก็เพิ่มสีสันค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะจัดจานลักษณะนี้นะคะ ขั้นแรกก็จะเอาพาสต้านี่มาจัดจานก่อนแล้วหลังจากนั้นก็จะเอาตัวที่เป็นกุ้งที่เราทอดไว้แล้วนะคะ เอามาโรยหน้า อันนี้ก็คืออาหารเย็นค่ะ